รวยจนไม่มีที่เก็บเงิน เผย ห้า ความลับรวยแบบมหาเศรษฐีจากเจ้าสัวเจริญ สิริวัฒนภักดี เจ้าของไทยเบฟ แต่ก่อนจะไปดูครับว่า ห้า ความลับของการเป็นมหาเศรษฐีนั้นมีอะไรบ้างครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe ช่อง Invest Tomorrow ด้วยนะครับ ใครกด Subscribe ก็ขอให้รวยครับ และท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงิน ร้อยล้านพันล้านด้วยครับ ในโลกของธุรกิจครับที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและก็ความท้าทาย การเรียนรู้จากผู้ที่สามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่นั้นนะมีค่ายิ่งนักนะครับ สำหรับเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีครับ นักธุรกิจชื่อดังและเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีของไทยเราเนี่ยนะครับ ได้แสดงให้เห็นถึงการเดินทางที่น่าทึ่งในโลกของธุรกิจครับ ด้วยความอดทนและความเข้าใจธุรกิจและการมองหาโอกาสในทุกสถานการณ์ครับ ในคลิปนี้ครับเราจะเปิดเผย ห้า เคล็ดลับสอนรวยจากเจ้าสัวเจริญครับ ที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจหลักการการทำธุรกิจที่มั่นคงครับ แต่ยังจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการสร้างความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองด้วยนะครับ เคล็ดลับแรกครับนั่นก็คือแนวทางและก็ปรัชญาในเรื่องของการทำธุรกิจของเสี่ยเจริญนะครับ แนวทางปรัชญาในการทำธุรกิจของเจ้าสัวเจริญนะครับ สะท้อนถึงความลึกซึ้งในเรื่องของการทำธุรกิจและการใช้ชีวิต ซึ่งหลักสำคัญนะ มีดังต่อไปนี้ครับอันแรกก็คือเรื่องของความอดทนนะครับ ในโลกของธุรกิจครับที่เต็มไปด้วยความท้าทายและไม่แน่นอนนะ เจ้าสัวเจริญเนี่ยมีความอดทนในการรอคอยโอกาสที่เหมาะสม และการงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายต่างๆนะครับ ความอดทนนี้ครับไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาสามารถรับมือกับความยากลำบากได้เท่านั้นครับ แต่ยังช่วยให้เขาสามารถมองเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่คนอื่นมองข้ามนะครับ แนวคิดที่สองนะครับในเรื่องของปรัชญาก็คือการเสียสละนะครับ เจ้าสัวเจริญเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจบางครั้งเราต้องเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นเวลาทรัพยากรหรือแม้กระทั่งการลดความหวังส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของธุรกิจและก็พนักงานนะครับ ปรัชญาข้อที่สามนั่นก็คือเรื่องของการรักษาสติครับ การรักษาสติและการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในเรื่องของการบริหารธุรกิจครับ ความสามารถในการรักษาความ สงบและการมองเห็นภาพในสถานการณ์ที่เครียดช่วยให้เจ้าสัวเจริญครับสามารถนำธุรกิจผ่านวิกฤตไปได้นะครับ และปรัชญาข้อที่สี่นั่นก็คือเรื่องของการมองโลกในแง่บวกครับ ทัศนคติที่เป็นบวกเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการทำธุรกิจครับ ความสามารถในการมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์และรักษาทัศนคติเป็นบวกช่วยให้เจ้าสัวเจริญเนี่ยและทีมงานของเขาสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้นะครับ การถ่ายทอดคำสอนเหล่านี้ครับไปยังทายาทของเขาครับ ที่ได้รับการดูแลอาณาจักรของช้างนะครับหรือไทยเบฟเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่จะช่วยส่งต่อความรู้และประสบการณ์เท่านั้นครับแต่ยังช่วยส่งต่อค่านิยมและปรัชญาที่ช่วยให้ธุรกิจของเขาเนี่ยสามารถเติบโต และสำเร็จได้ในระยะยาวนะครับเคล็ดลับข้อที่สองนะครับนั่นก็คือการถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์นะครับ การเรียนรู้นะจากประสบการณ์และลงมือปฏิบัติจริงครับเป็นหัวใจสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ของเจ้าสัวเจริญครับโดยเขาเน้นให้ทายาทของเขาเนี่ยเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้งและมีความมุ่งมั่นในการทำธุรกิจครับด้วยการให้เขาเข้าไปมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ในการทำงานจริงครับทายาทของเขาครับจะได้รับโอกาสในการสัมผัสและเข้าใจทุกแง่มุมของธุรกิจครับตั้งแต่การจัดการระดับพื้นฐานไปจนถึงการตัดสินใจระดับสูงครับเจ้าสัวไม่เพียงแต่สอนทายาทของเขาเกี่ยวกับหลักการทางธุรกิจเท่านั้นครับ แต่ยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพนักงานและคู่ค้าการเรียนรู้เหล่านี้ครับช่วยทายาทของเขาครับสามารถนำไปสู่เส้นทางที่สำเร็จในอนาคตได้ครับนอกเหนือจากนี้ครับเจ้าสัวเจริญยังเน้นย้ำความสำคัญของการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการปรับตัวครับเขาสอนว่าความล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตการมองเห็นความล้มเหลวเป็นบทเรียนทำให้ทายาทของเขาครับสามารถพัฒนาความยืดหยุ่นและความสามารถในการรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้มากยิ่งขึ้นครับผ่านการสอนและการให้โอกาสทายาทของเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงครับเจ้าสัวเจริญไม่เพียงแต่ส่งต่อความรู้ทางธุรกิจเท่านั้นครับแต่ยังส่งต่อปรัชญาและค่านิยมที่ช่วยทายาทของเขาสามารถนำธุรกิจไปสู่ความสำเร็จได้ในระยะยาวนะครับเคล็ดลับข้อที่สามครับนั่นก็คือการขยายธุรกิจและการลงทุนครับ เจ้าสัวเจริญครับนับเป็นหนึ่ง ในปัจจัยสำคัญนะที่นำพาธุรกิจเขาไปสู่ความสำเร็จระดับสากลครับด้วยกลยุทธ์ที่หลากหลายและการมองเห็นโอกาสในการขยายอาณาจักรธุรกิจครับทำให้เขาสามารถสร้างความแข็งแกร่งและความหลากหลายในธุรกิจของเขาได้นะครับเขาขยายธุรกิจและลงทุนยังไงครับอย่างแรกนั่นก็คือการซื้อกิจการครับเจ้าสัวเจริญครับมีประสบการณ์ในการซื้อกิจการที่มีศักยภาพครับซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยขยายขนาดธุรกิจเท่านั้นครับแต่ยังเป็นการเพิ่มความหลากหลายในผลิตภัณฑ์และบริการครับการซื้อกิจการที่เหมาะสมช่วยเขาสามารถเข้าถึงตลาดใหม่ๆและเพิ่มฐานลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับสองก็คือการเลือกคู่ค้าที่ดีฮะ การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจและการเลือกคู่ค้าที่เหมาะสมเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เจ้าสัวเจริญให้ความสำคัญครับการมีคู่ค้าที่เชื่อถือได้และมีความสามารถช่วยให้ธุรกิจเขาสามารถขยายไปยังตลาดใหม่ๆและสร้างความมั่นคงให้กับตลาดที่มีอยู่นะครับสามก็คือการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจครับ เจ้าสัวเจริญครับให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่แข็งแกร่งการมีเครือข่ายที่กว้างขวางช่วยให้เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลทรัพยากรและโอกาสใหม่ๆที่อาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยตนเองนะครับข้อสี่นั่นก็คือการลงทุนในนวัตกรรมและเทคโนโลยี เจ้าสัวเจริญครับเน้นการลงทุนในนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อให้ธุรกิจของเขาเนี่ยสามารถแข่งขันได้ในตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ การลงทุนเหล่านี้ครับช่วยให้ธุรกิจเขาครับสามารถปรับตัวและพัฒนาให้เข้ากับความต้องการของตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผ่านการใช้กลยุทธ์เหล่านี้ครับเจ้าสัวเจริญไม่เพียงแต่สามารถขยายธุรกิจของเขาได้อย่างมั่นคงครับ แต่ยังสามารถสร้างความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวและรับมือกับความท้าทายในอนาคตนะครับ และเคล็ดลับข้อที่สี่นั่นก็คือการเผชิญหน้ากับวิกฤตและการปรับตัว การปรับตัวและการการ เผชิญกับตัววิกฤตต่างๆนะใน เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคุณสมบัติครับที่โดดเด่นของเจ้าสัวเจริญนะครับในการนำธุรกิจของเขาครับฝ่าฟันผ่านความท้าทายและวิกฤตต่างๆด้วยความเข้าใจธุรกิจและการวางแผนอย่างรอบคอบครับเขาได้แสดงเห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและความยืดหยุ่นที่จำเป็นที่ จะรับมือกับสถานการณ์ไม่อาจคาดคิดครับโดยเขาทำอย่างนี้ครับหนึ่งก็คือมีการวิเคราะห์และตอบสนองต่อวิกฤตเหล่านั้นครับเจ้าสัวเจริญมีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดและตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น มีการปรับตัวในการเปลี่ยนกลยุทธ์ครับในช่วงราววิกฤตครับเจ้าสัวเจริญมักจะ มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพ แวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการตลาดการผลิตหรือการจัดการทรัพยากรส่วนบุคคลครับการสร้างความแข็งแกร่งภายในครับเป็นการพัฒนาองค์กร ที่มีความพร้อมในเรื่องของการรับมือกับวิกฤตครับการสร้างทีมงานการพัฒนาทรัพยากรบุคคลครับและการสร้างวัฒนธรรมในองค์กรที่ยืดหยุ่นช่วยให้เขาสามารถปรับตัวและฟื้นตัวได้เร็วหลังจากผ่านวิกฤตไปนะครับและสุดท้ายก็คือการสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินเจ้าสัวเจริญครับให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินของธุรกิจเขามักจะวางแผนการเงินที่รอบคอบเพื่อให้สภาพคล่องทางการเงินที่เพียงพอในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดคิดนะครับ และเคล็ดลับข้อสุดท้ายข้อห้านั่นก็คือการมองหาโอกาสในวิกฤตนะครับ คุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของเจ้าสัวเจริญครับที่ช่วยให้ธุรกิจของเขาครับไม่เพียงแต่ผ่านพ้นวิกฤตได้ครับแต่ยังสามารถเติบโตเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องความสามารถในการมองเห็นโอกาสท่ามกลางความท้าทายเป็นทักษะที่สำคัญในการบริหารธุรกิจ ในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับการเข้าซื้อกิจการที่มีศักยภาพการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจเนี่ย เพื่อให้รับกับสภาพแวดล้อมต่างๆการสร้างโอกาสใหม่ๆความสามารถในการมองเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่ท้าทายช่วยให้เจ้าสัวเจริญครับสร้างโอกาสใหม่ๆที่นำไปสู่การเติบโตของธุรกิจไม่ว่าการเข้าสู่ตลาดใหม่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือการสร้างความร่วมมือทางธุรกิจที่เกิดประโยชน์นะครับนี่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตการมองหาโอกาสในวิกฤต รวมถึงการเตรียมความพร้อมในอนาคตครับ การวางแผนและการลงทุนในด้านต่างๆ เช่น เทคโนโลยี นวัตกรรม และทรัพยากรมนุษย์ครับ เพื่อให้ธุรกิจของเขาเนี่ยพร้อมสำหรับการเติบโตในอนาคตนะครับ เส้นทางของมหาเศรษฐีเจ้าสัวเจริญนะครับ ที่เต็มไปด้วยความอดทน การเสียสละ การรักษาสติ การมองโลกในแง่บวก และการมองหาโอกาสในวิกฤตครับทำให้ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ แต่เกิดจากการทำงานอย่างมีกลยุทธ์ และการเตรียมความพร้อมในการที่รับมือกับทุกสถานการณ์ สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างโลกธุรกิจครับ ตอนนี้ทาง Invest Tomorrow ครับมีโครงการ Bit Boost Up Camp นะครับ เป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดนะครับ เข้าร่วมเพื่อเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเติบโตไปด้วยกัน ท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียน ได้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ลอง นำห้าเกร็ดเคล็ดลับนี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำธุรกิจของท่านดูนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาอัปเดตกันครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยครับ ใครกดติดตามขอให้รวยขอให้รวยครับ